안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตเรื่องราวของเบมอนให้ทุกคนได้รับฟังกันมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทาง YG นั้นได้มีการประกาศออกมาให้แฟนๆทุกคนเนี่ยได้รับทราบกันนะครับว่าในตอนนี้ BABYMONSTER เนี่ยได้เตรียมการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเดบิวต์อย่างเป็นทางการของเหล่า Gangster BABYMONSTER นั่นเองโดยประกาศจากทาง YG ได้บอกไว้นะครับจากสื่อเกาหลีใต้บอกว่าตอนนี้เนี่ยการเตรียมการทั้งหมดได้เสร็จสิ้นลงไปเรียบร้อยแล้วเมื่อมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนพฤศจิกายนที่ใกล้จะถึงนี้เราจะพยายามอย่างเต็มที่ที่สุดและก็จะดำเนินการทุกอย่างอย่างเต็มที่ได้โปรดให้แฟนๆทุกคนนั้นเนี่ยรอให้ความสนใจกันได้เลยซึ่งคำแถลงการของทาง YG Entertainment นั้นนะครับก็ยังคงเป็นคำแถลงการที่ไม่มีการปักวันอย่างเป็นทางการว่าในเดือนพฤศจิกายนนั้น BABYMONSTER จะมาวันไหนนะครับวันที่เท่าไหร่ต้นเดือนกลางเดือนหรือว่าปลายเดือนบอกเพียงแค่ตอนนี้เตรียมการทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วเพื่อที่จะเตรียมตัวเดบิวต์ในเดือนพฤศจิกายนดังนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยรอแล้วก็ให้ความสนใจนะครับตอนนี้พยายามอย่างเต็มที่แล้วก็ดำเนินการอย่างเต็มที่ทำงานกันหนักมากๆเพื่อเดือนพฤศจิกายนของ BABYMONSTER และด้วยเหตุนี้เองแฟนๆก็เลยบอกว่าเอาอีกแล้ว YG เนี่ยจะติดโรคเลื่อนหรือเปล่านะครับจะเลื่อนการเดบิวต์ไปอีกไหมพูดมาแบบนี้เหมือนกับว่าทุกอย่างเสร็จแล้วแล้วอะไรล่ะที่เสร็จบ้างและที่บอกว่าจะเตรียมตัวอย่างหนักจะเตรียมตัวอย่างเต็มที่และจะพยายามอย่างเต็มที่นั้นคือพยายามให้มันทันเดือนพฤศจิกายนให้ได้ใช่หรือเปล่าและถ้ามันไม่ทันจริงๆจะเลื่อนอีกไหมเพราะนี่ก็เลื่อนมาหลายเดือนมากๆแล้วทำเอาแฟนๆว้าวุ่นเลยนะครับไม่รู้ว่าทีมงานแล้วก็ทางค่ายเนี่ยจะว้าวุ่นด้วยหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเนี่ยเหล่าแฟนคลับคือว้าวุ่นแล้วอยากเจอเบมอนกันมากๆและนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการรายงานออกมาจากทางสื่อของเกาหลีใต้ด้วยนะครับว่าในตอนนี้หุ้น YG เนี่ยมีการดิ่งลงอยู่แล้วก็มีในส่วนของปัญหาระหว่างสัญญานะครับที่แบบว่ายังเจรจาไม่ลงตัวและหลายๆคนทั่วโลกเนี่ยก็ต่างจับตามองนั่นก็คือรุ่นพี่ Blackpink นั่นเองรวมไปถึงเหล่าผู้ถือหุ้นต่างๆนะครับก็เริ่มที่จะแบบว่าไม่ไหวแล้วนะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยจะขอขายหุ้นจะขอถอนตัวแล้วเพราะว่ามันดูเหมือนจะไม่ได้อะไรเลยถ้าหากอยู่ต่อไปแต่สื่อเนี่ยก็ยังมองว่าตอนนี้ YG ยังมี BABYMONSTER อยู่ที่จะมากอบกู้ทุกอย่างคืนและก็เป็นวงที่จะสร้างความหวังใหม่ๆให้กับเหล่า YG ได้อย่างดีเลยทีเดียวเพราะเบมอนเนี่ยถือได้ว่ากระแสดีกระแสแรงมากตั้งแต่เปิดตัวจนถึงในตอนนี้นะครับถึงแม้ว่าจะยังไม่มีคอนเทนต์หรือว่าไม่มีการเคลื่อนไหวจริงๆจังๆแต่ว่าก็ยังคงมีคนเนี่ยรอคอย BABYMONSTER กันเยอะมากๆทั่วโลกเลยก็ว่าได้ดังนั้นจึงเปรียบเบมอนเนี่ยให้เป็นกับว่าเหมือนความหวังใหม่ของตึกดำของค่าย YG Entertainment เลยที่จะมาสานต่อความปังแล้วก็เป็นวงที่คาดหวังให้เป็นวงกอบกู้ค่ายขึ้นมาอีกครั้งนั่นเองนะครับยังไม่เดบิวต์นะแต่ว่าดูเหมือนจะมีภาระที่หนักอึ้งให้กับ BABYMONSTER กันแล้วนะครับแต่เราเชื่อว่า BABYMONSTER เนี่ยสามารถที่จะสร้างความปังให้กับ YG ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยคนก็รอกันทั่วโลกแล้ว สำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์มาได้เลยยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง